เงียบยังบักบ้า ฮะ
กินขนมปัง
เงียบยัง นิ่งนิ่ง แม่เราเอาตัวดังเลย พอก่อนพอก่อน ว่าไงคะข้าวสวย
บ้าถามไม่จังไดบ้า
ปิดก่อนนะ นิ่งนิ่ง อ้าอ้าอ้าวอ้าว
เปิดไม่บ่บัดนี้ อันนี้มานี่ มึงนะจะหันหน้าไปอันตราย
ก่อนมันขอมือดู แม่
ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือก่อนเร็ว เร็วเร็ว อ่ะขอมือ กระเดียวกระดาวอยู่ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย เอ๊ะ โทรศัพท์ขอมือลูกขอมือ อ่ะขอมือ จังจีแล้วกูอุตส่าห์ไปลักกิน
ขอมือก่อนจะเฝ้าให้
ขอมือ ขอมือก่อน ขอมือขอมือขอมือ
นี่อีสวย
ขอมือขอมือขอมือ ขอมือ
บ่ให้มืออย่าให้มันกิน บักบ้า
งั้นก็ไม่ต้องกิน นั่งกินไอติม
บุย
พี่น้องไม่อยากกินไอติมอันนี้
อิหยังน่ะ
ไอติมเยยง
เพิ่งหนาอีสวย
กินไม่ได้
สวยกินไม่ได้ เอาไอ้มันจะค้ำดูแม่ มาข้าวเหนียว
กินไม่ได้กินแต่ขนมปัง
มันยิงเขียวใส่แม่มันบักห่านี่
เคยตู่
บักบ้าเคยโตเนื้อ
ไป
เอาให้มันอีกแหน่โอ้ยอีสวยนะ
สวย ไม่สวยกินไม่ได้ นั่นนั่น
อีสากอีสากกัดมันอีสากซังมัน
สวยกินไม่ได้ลูก สวยกินยาอยู่ โอ้ยซุปเจ้ากระได
ขอมือก่อนเจ้า เจ้าให้มือยายก่อน
ที่กินบันไดกระไดจ้าอืม
ขอมือก่อน
<laughs> อยากกินหวานเย็น
บ่กิน เอออยากกินหวานเย็น
ก็มือก่อน
บ่อยากกินขนมปังอยากกินหวานเย็นนั่นเห็นบ่เห็นบ่มันบ่ได้อยากได้อันนั้นเด้อ
รอแต่ว่า คือรอแต่ว่า
<laughs> แม่มันเคยกินกับบาดเที่ยหนึ่งแม่
อยู่เฉยๆก่อน
<laughs> มึงตบเอาคักแท้ตบเอาคักแท้แม่กูเด้นั่นน่ะ
โอ๊ย กินหยังกับพ่อแซ่บเออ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 จิกขากูเออเออเดี๋ยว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 เอา
อีสากอีสากซังบักข้าวเหนียวหั้นเห็นบ่มันกิน มันบ่กินมันบ่กินขนมปังมันกินหวานเย็น
อืมบ่กินนมปังปาดมึงดูหนังหลอกเลยจิกว่าไงมันเจ็บพ่อละเอาไปเจียงซะอ้วนไป
เอาละ เออเซากินเซากิน
ไปเอาไปเจียง
เย
กินหยังกับบ่เสียบเอาไปใส่กะละมังให้มันเลียเลยไปอ้วนนั่น
้ เออเอา
เอาเอากะละมังอยู่เทิงน่ะเทเอาดอกเทนั่นทอดกันให้มันเลียซะ